Gentlemen, let's join with us to the party tonight. Performance by
สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮอนจากี Channel นะครับ คลิปนี้จากีก็จะทำคลิปเพื่อมาขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ที่เข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อรถ ATV Husky สองร้อย คันนี้นะครับ จากจากีนะครับผมคันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการจัดส่งไปที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผมอันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าคุณทองจันทร์เป็นอย่างสูงนะครับผมที่ เลือกใช้บริการของจากกี้นะครับผมนี่เราก็จะใช้ การขนส่งของเอกชนนะครับ อันนี้จากกี้จะใช้การขนส่งของยุพานการขนส่งนะครับผม ถือว่าเป็นการขนส่งที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับจากกี้ก็ใช้บริการของ ขนส่งนี้มาตลอดนะครับผม ขนส่งได้แบบรวดเร็วทันใจนะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ สั่งซื้อรถ ATV นะครับ ก็สามารถติดต่อที่เบอร์โทรด้านบน หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนได้นะครับจากกียินดีให้ข้อมูลนะครับผม รถ ATV Husky สองร้อย คันนี้นะครับ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับผม อย่างเคสนี้นะครับจากกีส่งไปที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ จากเชียงรายไปบึงกาฬนะครับ ค่าขนส่งอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม จัดส่งถึงบ้านแล้วก็ที่สำคัญ ขนส่งนะครับ สามารถเก็บเงินที่ปลายทางได้ด้วยนะครับ หมายถึงค่าขนส่งนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่กรณีถ้าเป็นค่าสินค้านะครับ ลูกค้าต้องโอนเต็มจำนวนเลยนะครับผมค่าขนส่งก็ไปเก็บที่หน้าบ้านลูกค้าอีกทีนะครับผมรุ่นนี้นะครับ ราคา หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท รับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีนะครับผมแล้วก็ รับประกันเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าตัวเลขขึ้นอะไรไม่ครบนะครับ เราก็สามารถเคลมให้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ ใครที่สนใจรถ ATV รุ่นนี้นะครับ หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามจากกี้ก่อนได้นะครับจากกี้ยินดีให้คำตอบนะครับผม โอเคนะครับชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องจากกี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Performance by Ahmad Riyadi.